ตอนที่เจ็ดสิบเก้า อ้วนหรือผอมก็ไม่สำคัญ เหออันอยู่กับครอบครัวฟังเย่เป็นเวลาหนึ่งวันจากนั้นกลับบ้านเพื่อจัดกระเป๋าและไปเที่ยวกับเพื่อนร่วมชั้น เมื่อวันนั้นมันร้อนขึ้นปิงว่านซึ่งเคยกระสับกระส่ายอยู่ที่บ้านก็เริ่มชอบที่จะอยู่ในบ้าน เขาปรุงหม้อหิมะและโจ๊กเมล็ดบัวเมื่อเย็นลงแล้วเขาก็จิบโจ๊กขณะเล่นโทรศัพท์ ปรากฏว่าคู่รักคนดังคู่นี้หย่ากันมาได้สักพักแล้วโดยแกล้งทำเป็นรักกันในที่สาธารณะอย่างตกตะลึง ลือดาราสาวดังกำลังท้องแต่ปฏิเสธไร้สาระพร้อมภาพ ปิงว่านเหลือบมองภาพเปรียบเทียบกับท้องของเขาเองและตัดสินด้วยมุมมองมีประสบการณ์ของเขาว่าเธอน่าจะน้ำหนักเพิ่มขึ้น เขาเคยพบเธอครั้งหนึ่งที่หอกระจายเสียงเพื่อบันทึกรายการมีข่าวลือว่าเธอมีน้ำหนักเพิ่มขึ้นสำหรับบทบาทใหม่การไม่พูดถึงมันโดยตรงอาจเป็นกลยุทธ์ในการทำให้ข่าวลือดำเนินต่อไปก่อนที่จะชี้แจงวิธีที่ยอดเยี่ยมในการโปรโมทการแสดงที่กำลังจะมาถึงและความทุ่มเทของเธอ อุตสาหกรรมบันเทิงมีความซับซ้อนดีที่สุดที่จะเพลิดเพลินไปกับการแสดง ต่อไปมิสเตอร์จีดาราดังลือแอบออกเดทกับหนุ่มน้อยพร้อมภาพ นักแสดงที่มีอักษรจีตัวแรก ในวงการบันเทิงมีไม่มากนักคำใบ้นี้เกือบจะเปิดเผยพอๆกับการตั้งชื่อเขาโดยตรง ปิงว่านหมกมุ่นอยู่กับการอัปเดตอันชุ่มฉ่ำเหล่านี้ในขณะที่เขา refresh หน้ารอยยิ้มบนใบหน้าของเขาก็แข็งทื่อเมื่อเห็นเนื้อหาใหม่ ปิงว่านน้ำหนักขึ้น ท้องน้อยของปิงว่าน เขาได้ลิ้มรสยาของเขาเองทันใดนั้นโจ๊กเมล็ดบัวในมือของเขาก็สูญเสียความหวานไป ปิงว่านวางชามไว้ข้างๆและคลิกที่การแจ้งเตือน ราชาแห่งการทำอาหารมาแล้วในตอนล่าสุดปิงว่านแสดงให้เห็นหน้าท้องที่ยื่นออกมาเล็กน้อยและรูปร่างที่อวบอิ่มขึ้นอย่างเห็นได้ชัด แม้แต่ใบหน้าของเขาก็ยังดูกลมกว่าตอนเดบิวต์อีกด้วยดูเหมือนเขาจะดื่มด่ำไปกับอาหารดีๆนะ ไอดอลของฉันมีพุงแล้วเหรอ สิ่งที่มาพร้อมกับโพสต์ไว้ป๋อคือภาพรวมของปิงว่านจากตอนล่าสุดของรายการที่เขาสวมชุดเครื่องแบบเชฟดูเหมือนว่าภาพท้องของเขาที่เห็นได้ชัดเจนที่สุดจะถูกดึงออกมาจากวิดีโอ ย้อนกลับไปตอนนั้นเขาได้ถามฟังเย่ว่าท้องของเขาเห็นได้ชัดเจนหรือไม่แต่ในช่วงเวลาเร่งด่วนเขาไม่มีเวลาที่จะเปลี่ยนไปใช้ขนาดที่ใหญ่ขึ้น คิดว่าจะไม่มีใครสนใจมากขนาดนั้นใครจะคิดว่าชาวเน็ตดูวิดีโอใต้กล้องจุลทรรศน์ดีๆนี่เอง ไม่มีอะไรจะรอดพ้นสายตาของชาวเน็ตที่ไม่ได้ใช้งาน เหลือเชื่อคิดว่าคนหน้าตาดีไม่เคยอ้วน แม้แต่เทพเจ้าก็มีพุงน้อยๆตอนนี้ฉันรู้สึกดีขึ้นพรุ่งนี้ฉันจะไปเซียนเหรินหยานเพื่อกินเนื้อพิมพ์ขณะแต่หน้าท้อง ถ้าเขาดูดีขนาดนี้แม้จะน้ำหนักขึ้นแล้วฉันก็กินได้โดยไม่รู้สึกผิดเลย ตื่นเถิดผู้ใช้คนที่มีเสน่ห์ยังคงดูดีเมื่อน้ำหนักขึ้นคุณควรตรวจสอบในกระจกก่อนเพื่อดูว่าคุณมีคุณสมบัติตรงตามเกณฑ์พื้นฐานหรือไม่ก่อนที่จะใช้ตันกะนั้น ห้าห้า กติกาคนละหน้าคนมีเสน่ห์ที่อ้วนขึ้นเรียกว่าอบอิ่มพวกขี้เรอย่างผมเวลาเราเพิ่มน้ำหนักเรียกว่าหน้าบานเลยทำให้เด็กๆกลัว ฟังเย่อยู่ที่ไหนขอให้เขาควบคุมอาหารของปิงว่านด้วย พวกที่บอกว่าฟังเย่ควรเตือนปิงว่านให้กินน้อยลงคุณเคยคิดบ้างไหมว่าบางทีฟังเย่เป็นคนที่ให้อาหารเขาตลอดเวลา แฟนนั่นก็เป็นไปได้จำได้ว่าจากการแสดงฟังเย่กังวลอยู่เสมอว่าปิงว่านหิวหรือกระหายน้ำโดยเอาโจ๊กและน้ำมาให้ นอกจากนี้ปิงว่านยังเป็นแม่ครัวที่เก่งมาโดยตลอดแต่เขาเริ่มน้ำหนักขึ้นหลังจากเข้าร่วมรายการเท่านั้น ในเวลาเดียวกันเขาก็ได้แต่งงานกันค่าคงที่คือปิงว่านและทักษะการทำอาหารของเขาตัวแปรใหม่หลังการแต่งงานคือฟังเย่ดังนั้นสมการจึงกลายเป็นฟังเย่เท่ากับน้ำหนักที่เพิ่มขึ้นความหมายฟังเย่ทำให้ปิงว่านน้ำหนักเพิ่มขึ้นนั่นเอง ปิงว่านเมื่อดูความคิดเห็นนี้รู้สึกว่ามันค่อนข้างไร้สาระแต่ก็จับแก่นแท้ของความจริงได้อย่างน่าประหลาด ในแง่หนึ่งฟังเย่ทำให้เขาอ้วนขึ้นโดยการวางลูกน้อยไว้ในท้องของเขา ปิงว่านเลื่อนดูต่อไปความคิดเห็นต่างๆค่อยๆเป็นรูปเป็นร่างมากขึ้น สิ่งสำคัญคือการแต่งงานทำให้คนอ้วน การแต่งงานทำให้อ้วนเหรือคุณกำลังพยายามจะฆ่าฉันเพื่อที่คุณจะได้สืบทอดแมวสามตัวของฉันใช่ไหม เดี๋ยวนะมีคนเลี้ยงแมวสามตัวที่นี่เหรอแสดงให้ฉันเห็นลูกแมว เส้นทางเล็กๆที่ไม่มีวันลืมการแต่งงานทำให้อ้วน นั่นเป็นอาณาจักรที่ไม่รู้จักสำหรับคนโสดอย่างพวกเราวันนี้ได้เรียนรู้สิ่งใหม่ มีอีกเหตุผลที่ฉันไม่อยากแต่งงานกลัวน้ำหนักขึ้น เมื่อปิงว่านเลื่อนดูความคิดเห็นมันก็สมบูรณ์แบบไม่มีใครสงสัยว่าเขาท้อง ในขณะที่ดาราสาวยอดนิยมบางคนถูกกล่าวหาว่าท้องเพียงเพราะน้ำหนักเพิ่มขึ้นแต่เขาซึ่งตั้งครรภ์จริงๆกลับถูกเข้าใจผิดว่ากินมากเกินไป ในขณะที่ปิงว่านกำลังอ่านหนังสือข้อความวีแชทจากเกิงเล่ยก็เด้งขึ้นมาที่ด้านบนของโทรศัพท์ เกิงเล่ยส่งลิงก์มา ปิงว่านคลิกที่มันมันเป็นโพสต์ไว้ป่อที่พูดถึงการเพิ่มน้ำหนักของเขาแต่โพสต์นี้กลับมีน้ำเสียงที่เป็นอันตรายอย่างชัดเจน ลองดูสิ่งที่เรียกว่าไอดอลของคุณให้ละเอียดยิ่งขึ้นคุณมองเห็นอะไรไหมเขายังอยากถูกเรียกว่าไอดอลได้ยังไงในเมื่อเขาอ้วนขนาดนี้ แทนที่จะโพสต์ภาพนิ่งจากรายการผู้ใช้กลับโพสต์วิดีโอซึ่งจับภาพปิงว่านจากด้านข้างโดยเน้นที่พุงเล็กน้อยของเขา ปิงว่านตอบสนองต่อเกิงเล่ย วิดีโอนี้ไม่ใช่งานพิธีรับปริญญามหาวิทยาลัยของเราใช่ไหม เกิงเล่ยดูจากมุมในการถ่ายทำเพื่อนร่วมชั้นคนหนึ่งของเราในกลุ่มผู้ชมถ่ายภาพนั้นได้หัวข้อมาแรงในวันนี้เกี่ยวกับคุณเริ่มต้นขึ้นด้วยเหตุนี้ บุคคลนี้โพสต์วิดีโอในวันที่พิธีรับปริญญาแต่ในตอนแรกกลับไม่ได้รับความสนใจมากนัก หลังจากดูตอนล่าสุดของ MasterChef เขาได้ใช้ภาพหน้าจอที่ไม่ยกยอที่สุดของปิงว่านและรวมเข้ากับวิดีโอนั้นเพื่อผู้ใช้ไว้ป่อยอดนิยมหลายคน โดยหวังว่าจะทำให้ภาพลักษณ์ของปิงว่านเสื่อมเสีย เกิงเล่ยพบว่าการพิมพ์ยุ่งยากจึงเริ่มการโทรด้วยเสียงโชคดีที่ผู้ใช้ยอดนิยมคนหนึ่งที่เขาติดต่อทำงานให้กับบริษัทของฉัน ผู้ใช้รายนั้นตระหนักว่าเขาไม่สามารถใส่ร้ายแขกในรายการที่กำลังออกอากาศภายใต้ร่มธงของบริษัทของเขาได้ ดังนั้นเขาจึงเพิกเฉยแต่แจ้งให้บริษัททราบ เกิงเล่ยกล่าวต่อว่าฉันได้ให้คนตรวจสอบแล้วเขาส่งมันให้กับผู้ใช้ยอดนิยมหลายคนฉันแน่ใจว่าบริษัทของเราจะไม่เผยแพร่มันแต่ฉันไม่สามารถพูดแบบเดียวกันกับคนอื่นได้ดังนั้นเป็นการดีกว่าที่จะดำเนินการก่อนและกำหนดเรื่องราว นั่นคือจุดเริ่มต้นของหัวข้อที่กำลังมาแรงในวันนี้น้ำเสียงที่กำหนดโดยผู้ใช้ยอดนิยมนั้นเป็นน้ำเสียงที่เบาและล้อเล่น ป้องกันไม่ให้ผู้คนมองมันในแง่ลบและนำไปสู่การแสดงความคิดเห็นที่ขี้เล่นเกี่ยวกับความอ้วนร่าเริงของปิงว่าน ผู้โพสต์ต้นฉบับคาดว่าสิ่งนี้จะส่งผลเสียต่อปิงว่าน เขาเคยเห็นผู้คนชื่นชมความหล่อของปิงว่านทางออนไลน์และคิดว่านี่จะทำให้ภาพลักษณ์ในอุดมคติของเขาพังทลาย อย่างไรก็ตามเขาลืมไปว่าปิงว่านไม่ใช่คนดังกฎสำหรับคนดังใช้ไม่ได้กับเขาหลักฐานของปิงว่านไม่ใช่รูปร่างหน้าตาของเขาแต่เป็นทักษะการทำอาหารของเขาแม้จะดูเหมือนออนไลน์อย่างผิวเผินแต่ชาวเน็ตก็ยังฉลาด ตราบใดที่อาหารที่ร้านยังอร่อยไม่ว่าเจ้านายจะอ้วนหรือผอมก็ไม่สำคัญ ชายหนุ่มรู้สึกขมขื่นกับสถานการณ์ทั้งหมดจึงแฮชแท็กปิงว่านเพื่อโพสต์โพสต์ไว้ป่อเพิ่มเติมเกี่ยวกับปิงว่านและคราวนี้เขาได้รับความสนใจบ้าง เกาลัดไม่ใช่ข้าวโพดเขาไม่ใช่ไอดอลเราเป็นเพื่อนร่วมชั้นในปีแรกเขาแต่งตัวสุภาพเรียบร้อยมากต่อมาหลังจากจับตัวเป็นเศรษฐีเขาก็เริ่มสวมเสื้อผ้าแบรนด์หรู ฉันพนันได้เลยว่าเขาติดกับดักฟางเย่ในคลับสุดหรูแห่งหนึ่ง จริงเหรอไม่สามารถเป็นจริงได้ใช่ไหม ฉันคิดว่าเขารวยด้วยตัวเองไม่ใช่เหรอ ฉันไม่เชื่อหรอกถ้าปิงว่านน่าเสียดายจริงๆอย่างที่คุณพูดฟังเย่จะไม่รู้หรือเปล่าเรื่องราวของคุณไม่ทนด้วยซ้ำเชื่อหรือไม่เขาแค่มีแนวทางของเขาทุกคนที่โรงเรียนของเรารู้ว่าเขาเคยทำศัลยกรรมพลาสติก ปิงว่านสงสัยว่าบุคคลนี้มีความแค้นฝังลึกแบบใดกับเขา ปิงว่านสังเกตว่าคนนี้เริ่มใส่ร้ายเขาเมื่อสองเดือนก่อนตอนนั้นเขาไม่ได้ติดต่อกับเพื่อนร่วมชั้นคนใดเลยใครจะทนความแค้นเช่นนี้ต่อเขาได้ เกิงเล่ยกล่าวบางทีเขาอาจจะเป็นแค่จิตใจมืดมนและอิจฉาริษยาขอบคุณพระเจ้าที่คุณไม่ใช่คนดังมิฉะนั้นอิทธิพลจะเลวร้ายกว่านี้มาก หากปิงว่านเป็นผู้มีชื่อเสียงฝูงผู้เกลียดชังก็จะรุมล้อมเขาโชคดีที่ไม่มีเหตุผลที่พวกเขาจะกำหนดเป้าหมายเขา ปิงว่านกล่าวขอบคุณสำหรับความกรุณาฉันจะหาวิธีจัดการกับมันเอง แม้ว่าเขาจะไม่ใช่คนดังแต่การอยู่ในสายตาของสาธารณชนร่วมกับร้านอาหารของเขาก็ทำให้เขากลายเป็นบุคคลสาธารณะเขาต้องรักษาทั้งภาพลักษณ์ส่วนตัวและภาพลักษณ์องค์กรไว้ คนที่โพสต์ไมโครบล็อกเหล่านี้คือถังซุนคนที่แอบถ่ายปิงว่านในงานเลี้ยงรับปริญญาปิงว่านนึกไม่ออกว่าความอาฆาตพยาบาททั้งหมดนี้มาจากไหน เมื่อสองเดือนที่แล้วบริษัทเล็กๆต้องการออกแบบรูปแบบผลิตภัณฑ์สำหรับร้านอาหารเจิ้งซีปฏิเสธพวกเขาโดยถือว่าพวกเขาไร้ความสามารถหลังจากถูกปฏิเสธเจ้านายของบริษัทนั้นก็ระบายความโกรธต่อถังซุน ซึ่งเป็นนักศึกษาฝึกงานจากมหาวิทยาลัยเดียวกันและสาขาวิชาเอกเดียวกับปิงว่านโดยแสดงความเห็นอย่างเยาะเย้ยยอเกี่ยวกับความแตกต่างระหว่างพวกเขา ความภาคภูมิใจของถังซุนได้รับบาดเจ็บกล่าวโทษปิงว่านความอิจฉาของเขาทวีความรุนแรงมากขึ้นทุกครั้งที่เขาได้ยินเกี่ยวกับความสำเร็จของปิงว่าน นำไปสู่ความขุ่นเคืองอย่างรุนแรงและเป็นอันตราย ปิงว่านไม่มีเวลาสำหรับความใจแคบเช่นนี้เขาตัดสินใจแจ้งความกับตำรวจโดยตรง เย็นวันนั้นขณะที่ถังซุนเดินหาอาหารลดราคาและเยาะเย้ยราคาที่สูงของร้านอาหารเขาก็ถูกขัดจังหวะด้วยเสียงเคาะประตู โดยไม่มีกริ่งประตูที่เหมาะสมเขาตะโกนว่านั่นใคร ก็มีเสียงตอบกลับมาผ่านประตูบางๆเปิดสิเราคือตำรวจไซเบอร์แห่งเมืองหนึ่ง ถังซุนผงะเปิดประตูและแสร้งทำเป็นสงบนี่มันเรื่องอะไรกัน คุณจำคนผิดแล้ว เราได้รับรายงานเกี่ยวกับการหมิ่นประมาททางออนไลน์ของคุณโปรดมากับเราเพื่อตรวจสอบเพิ่มเติมด้วย วันรุ่งขึ้นหลังจากได้รับแจ้งจากตำรวจปิงว่านแสดงความขอบคุณขอบคุณเจ้าหน้าที่สำหรับการดำเนินการที่รวดเร็วของคุณฉันจะส่งป้ายชมเชยไปยังแผนกของคุณ ปิงว่านจึงโทรหาเกิงเล่ยเกิงเล่ยพวกเขาจับผู้ชายชื่อถังซุนได้แล้วคุณจำเขาได้ไหม เขาไม่รู้เลยจริงๆว่าคนคนนี้เป็นใคร เพื่อนร่วมชั้นจากชั้นสองไม่อยากจะเชื่อเลยว่าเป็นเขาเกิงเล่ยกล่าวคุณทราบไหมว่าทำไมเขาถึงมุ่งเป้าไปที่คุณ การแบ่งปันรายละเอียดกับเกิงเล่ยปิงว่านสรุปว่าเป็นเพียงกรณีคลาสสิกของสัตว์ประหลาดตาสีเขียว ช่างเป็นคนใจแคบจริงๆเกิงเล่ยตั้งข้อสังเกต ปิงว่านคร่ำครวญว่าฉันซ่อนตุ่มลูกน้อยของฉันไว้เพื่อหลีกเลี่ยงการแสดงด้านที่ไม่ประจบสอพลอตอนนี้ต้องขอบคุณคนงี่เง่าคนนี้ที่ทำให้ชาวอินเทอร์เน็ตคิดว่าฉันเพิ่งเพิ่มน้ำหนัก เกิงเล่ยล้อเลียนว่ายังจำเรื่องตลกเรื่องการตั้งครรภ์อยู่เหรอณจุดนี้ใครๆก็คิดว่าคุณอ้วนหยุดแก้ตัวได้แล้ว ปิงว่านอืมขอฉันนับก่อนใช่อีกสามเดือนรอก่อนนะ เกิงเล่ยเดี๋ยวก่อนเหรอ คุณวางแผนที่จะลดน้ำหนักในสามเดือนแล้วบอกฉันว่าคุณมีลูกหรือเปล่า ปิงว่านสงสัยว่าสมองของเกิงเล่ยทำมาจากเต้าหู้หรือไม่ถ้าจะลดน้ำหนักจะมีลูกเพิ่มมาจากไหน ปิงว่านกล่าวจะเป็นอย่างไรถ้าฉันมีลูกจริงๆเกิงเล่ยตอบอย่างเหน็บแนมไม่นะปิงว่านการค้าเด็กถือเป็นอาชญากรรมร้ายแรงมันไม่คุ้มไม่คุ้มเลยจริงๆ จบตอนที่เจ็ดสิบเก้า